โอเคสวัสดีครับ วันนี้เมฆมีเครื่องดื่มสำหรับสายเขียวมานำเสนอครับผม เมฆมีสองแบรนด์ครับ ไปเจอแถวแถวโลตัสแถวบ้านมาครับ ยี่ห้อแรก นี่ครับ Magic Farm Fresh เป็นน้ำใบกัญชาครับ ผสมกับน้ำลิ้นจี่ครับผม ยี่ห้อที่สองเป็นยี่ห้อ ดี อี เค สี่สองศูนย์ ครับ เป็นน้ำใบกัญชาผสมกับน้ำกระเจี๊ยบครับ ไปเจอในโลตัสแถวแถวบ้านมาครับ อ่า ไอตัวนี้ สิบห้าบาทนะครับ ตัว ดี อี เค ห้าสิบเก้า บาทครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ไม่ขอเริ่มที่ Magic Farm นะครับ Magic Farm น้ำใบกัญชากับลิ้นจี่นะครับ ลองดูครับ อืม กลิ่นลิ้นจี่ชัดครับ กลิ่นลิ้นจี่ดี กลิ่นลิ้นจี่เลย ขวดเป็นขวดพลาสติกนะครับ อืม รสชาติ เปรี้ยวๆครับ เปรี้ยวๆลิ้นจี่ มีขม นิดหน่อยฮะ ขมปลายนิดหน่อย ขมปลายนิดๆ มีขมปลายนิดๆ แต่ลิ้นจี่ชัดเลย ลิ้นจี่แบบเปรี้ยวๆ หอมๆ ชัด เดี๋ยวลองยี่ห้อนึงครับ ยี่ห้อ ดี อี เค ครับ สี่สองศูนย์ อันนี้เป็นขวดแก้วนะ ขวดแก้ว แข็งแรง สวยงามเชียว เดี๋ยวลองดูครับ อืม กลิ่นก่อนนะ โอ้โห อันนี้กลิ่นน้ำกัญชาชัดมาก นี่กลิ่น กลิ่นกัญชาชัดเลย สัมผัสแรกนะกลิ่นกัญชาชัดมาก เดี๋ยวช่องลิ้นเราลองครับ รสชาติเป็นไง อืม อันนี้กัญชาครับ น้ำกัญชาอร่อยมาก ได้กลิ่นของกระเจี๊ยบ เล็กน้อยครับ เล็กน้อย แต่ยังมีครับ แต่ได้แต่เล็กน้อย แต่ที่เด่นๆเลยนะ เด่นๆชัดๆเลย คือน้ำกัญชา หอมๆเลย อืม รสชาติหอมๆชัดๆเลย อืม อร่อย ตัวนี้ลิ้นจี่ชัด Magic Farm นะครับ Magic Farm Fresh ลิ้นจี่ชัด หวานหวานเปรี้ยวๆ มีขมนิดๆ ตัวนี้ ดี อี เค ครับ สี่สองศูนย์ น้ำกัญชาอร่อยมาก กลิ่นชัด กลิ่นดี อร่อยมาก ไปลองหาซื้อกันดูนะครับ สนใจ เจอคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ